เพื่อนนะครับชาวแฟนโยกัง วันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ มาดูวอเซียนหนึ่งนะครับธนูอ่ารอบเที่ยงคืน ว่าวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ ก็ พอผมจะพยายามลงคลิปวอเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณคลิปสองคลิปแล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบเอ่อ ดูว่าไม่น่าเบื่อโอเค วันนี้ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ เราก็จะเริ่มเก๊กเริ่มอะไรกัน ครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบัฟตัวผมเองก่อน อ่ะลุยครับลุยครับ อ่ะลืมกดยาป่าเลือดนะครับ อ่ะโอเค ไล่กดยาเลย อ่ะมาครับ ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเราไม่รีบนะไม่รีบไม่เร่งแล้วกันนะครับ อ่ะเป็นแม่ทัพเฉยนะไม่เป็นไรครับ ก็อาจจะเดือดเดือดหรือว่าอาจจะไม่เดือดก็ได้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้นี่ด้วยนะ ยังกดป่าเลือดไม่หมดเลยเอาเปิดกล่องก่อนแล้วกัน อืม อ้าวสัตว์ตายเลย ยังยังยังไม่พร้อมขออภัยครับยังไม่พร้อมกดยาช้าไปแป๊บนึง อ่ะโอเคมาใหม่มาใหม่ แล้วก็ อ่ะโอเคครับมาพร้อมแล้ว อ่ะล่วงครับไป หมอเข้ามาทำไมหมอก็มาดีครับสามหมื่นเก้าไปครับขอแบบเดือดๆแล้ววันนี้มาก็ดูกันไปแบบเพลินดาบแล้วยังไงดาบก็ล่วงได้ครับดาบก็ล่วงได้ อืมดาบก็ล่วงได้ครับขอบัฟอีกทีนึงก่อนกันพลาดกันบูดกันบูด อ่ะไปครับ อ่าโอเค บอกเลยวันนี้นะครับก็ถ้าเดือดก็ดีนะครับไม่เดือดก็เดือดต้องเดือดอะวันนี้เล่นกับผมต้องเดือดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวก็รู้นะแสง นะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ย กูตายห่าแล้วมั้งเนี่ย แหลกๆว่ะ จี้กันนังวะ ล่วงไปแล้วครับมา อย่าแหลกดิอย่าแหลกดิครับ อย่าแหลกดิอ่ะตีปั้นก่อน เขาไม่ให้เอาจี้เอาปั้นเราก็ต้องเอาปั้นให้หมดนะครับปั้นเล็กเนี่ยสำคัญนะ โอเค อืมนี่หมัดหมัดเราโดนหมัดเราโดนก็ต้องไปช่วยหมัดนะครับมันต้องไปช่วยหมัด โอ้ยสัตว์สวนมาหมื่นแปดอย่างแรงเลย อืมอ๋อลืมรู้และลืมอะไรกดยันชอนอู ว่าอยู่ว่าวันนี้ดูขาดขาดกันเกินอ่ะมายันชอนอูมาแล้ว ยันชอนอูมาแล้วครับมาฮะมา มาเลยครับขอแบบเดือดเดือดครับมาก็มาเดี๋ยวก็มาดิครับไปดิสองหมื่นห้าล่วงครับมาฮะ เอาแบบแบบซื้อเลยอ่ะวันเนี้ยนะครับไม่ผมก็เขาอะต้องซื้อกันไปข้างอ่ะล่วงไปดิล้มทั้งยืนครับมาล้มทั้งยืนครับไม่ต้องยืนหรอกล้มมาดีแล้วนะครับดึกแล้วมันถึงเวลานอนนะ ไม่ใช่เวลายืนครับแล้วกูจะตายเพราะน้องถุงแข้งเลย เย้ยจะตามกูทำไมวะ นี่ไงสัตว์โอ้ยยี่หมื่นหนึ่งไม่ล่วง นี่ไงโอ้ยกูโดนพิษแล้ว นี่ไงหมื่นแปดล่วงไปดิ อย่าสวนกลับมา ขออีกดอกหนึ่ง นี่ไงล่วงไปดิครับ โอ้ยสัตว์โดนลุม ไม่เป็นไรฮะโอ้โคตรเดือดอ่ะวันนี้โคตรเอาอ่ะเดือดจัดเลยนะเดือดจัดเลยวันนี้นะครับต้องแบบนี้แหละถึงจะ ถึงจะสนุกนะครับอ่ะ โอเคเราก็เกิดพื้นที่ อันนี้แล้วกันนะครับเกิดบ้านก่อน กันตัวบอมก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยออกไปฉายแสงข้างนอก นี่ไงนินเหรอนินนินตีหมอนิน หมอยังไม่เว้นเลยนินนะ เอาเฮ้ยไม่ตีวะ สมซานเหรอสมซานอย่าท้อนนะเออล่วงแล้วครับ อย่าท้อนเป็นพอ อย่าท้อนเป็นพออย่าท้อนเป็นพอ ก็วันนี้ขอแบบเดือดๆเลยอ่ะไปครับมา โอเคแสงนี่ไงมาดิ ถุงแกงเหรอถุงแกงใช่ไหมวันนี้มานี่ดิมานี่เขาเรียกว่าแอบหลอยยืนหลังแล้วก็แอบหลอยมานี่มานี่มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอกเขาตามนี่สะบัดมางี้สะบัดมางี้ล่วงไปดิก็บอกแล้วว่ามองไม่เห็นหรอกล่วงไปดิครับ สไลด์กลับถอยหนึ่งทีนะครับนี่ฮะ มาครับมาเอาเลยเอาเลยนู่นเขาใส่กันอยู่ เออว้าวมาแล้วน้ำตาลแดง นี่ไงนี่ไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูโดนแล้ว นี่ไงนี่ไงอย่าพึ่งสัตว์ล่วงวะ วันนี้ไม่มีหมัดด้วย <laughs> ไม่ใช่วันนี้เพื่อนไม่ได้มาเล่นนะหมัดอะที่จริงจะมีตัวเพื่อนนะครับคอยกันให้วันนี้ไม่มีตัวยืนกันให้เลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะคะแนนก็ห่างอยู่พอสมควรนะครับถึง ห้าพัน ก็เล่นไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่ตึงหนักเท่าไหร่นะ มามาปล่อยในอะในเหรอในนะงาตายข้างในเลยนะครับตามชื่อ มาเอาไงเอาไง เอาไงทำไมเดินสวนกันนะ ทำไมเดินสวนกันล่ะก็ล่วงไปดีครับหมื่นแปดฮะ มันไม่ใช่เวลาเดินสวนครับมันต้องเดินใส่ครับมา นี่ไงล้มทั้งยืนครับ สี่หมื่นสี่พัน ครับนินก็นินเถอะนะครับ หลบหลบหลบดีก็ล่วงได้ครับหลบดีก็ล่วงได้ เออวันนี้แหลกๆเว้ย คลิปอาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะครับ สองหมื่นสามพัน ล่วงฮะนี่นี่แสงท่วมครับน้ำตาล มุ่งมาเลยนะน้ำตาลแดงแล้วก็สะบัดขึ้น เอ้ยวิ่งดิเขาเรียกว่าวิ่งนะวิ่งถอยหลังแล้วก็ดึงเชิงแล้วก็สะบัดมาทางนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่ามองเห็นนะอย่ามองเห็นนะอย่ามองเห็นนะ อย่ามองเห็นนะอย่ามองเห็นนะ อย่ามองเห็นนะอย่าพึ่งดิสัตว์อย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งหมื่นหนึ่งไม่ล่วงหมื่นหนึ่งไม่ล่วงสามหมื่นสามล่วงครับสะบัดถอยครับ โอ้โหแม่งรู้มาก แม่งรู้มากนินพิษหน่อยนิน นี่ไงสามหมื่นสองล่วงครับมาสวยครับ นินเอาเรื่องนินเอาเรื่องนะครับนินเอาเรื่อง เสียได้แหลกๆไปหน่อยวันนี้นะครับไม่เป็นไร อ่ะโอเคครับมีนินพิษให้ก็สุดยอดครับ เอา มันดูแหลกๆวะ มาดิก็มาดิครับก็มาดิ นี่ไงก็มาดิครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าอย่าหลบนักสิอย่าหลบนักสิอ่ะไม่เป็นไรครับ อ่ะลุยต่อครับมา นี่ไงนี่ไงมาดิก็มาดิครับก็มาดิ สมซานเหรอสมซานก็ล่วงได้ครับสมซานก็ล่วงได้ครับมา ยืนยืนยืนปั้นอ่ะยืนปั้นก็ล่วงได้ครับยืนปั้นอ่ะ ล่วงแล้วนะครับ ไปดิครับหมอหมอล้มทั้งยืนครับมานี่มานี่มานี่พ่อหนุ่มไปไหนมานี่ มานี่เลยพ่อหนุ่ม เขาเรียกว่าตีปั้นครับตีตีปั้นครับเขาไม่ให้เราตีเราก็ต้องตีให้ได้นะ อ่าวันนี้ดูจะสกอร์แบบก่อยๆหน่อย นะครับ โอเคยังเหลือเวลาเยอะ ยังเหลือเวลาเยอะนะยังได้เดือดอีกเยอะมันแหลกด้วยนี่ไงน้องหมูแกง นี่ไงสไลด์ถอยสัตว์ถอยมานี่ นี่ไงล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิโดนใครไม่รู้นะแต่ล่วงไปแล้ว มา โดนลุมขนาดนี้เอาไงน้องถุงน้องถุงน้องถุงมา น้องถุงมามาอยู่อยู่นิ่งๆนั่นแหละหมัดล็อก หมัดอย่าเพิ่งหลุดลุมขนาดนี้ ไม่ตายก็รู้ยังไงแล้วหมื่นเก้าล่วงครับไป อ่ะนี่นี่ นี่ไงสายฟ้า เก้าพันเจ็ดร้อย ล่วงครับเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย นี่ไงล่วงคู่ไปดิล่วงคู่ไปดิยัง วางอาปาไปล่วงครับบอมบอมจังๆอะไรสักอย่างไปครับ อ่าแก้แก้พิษก่อน หมื่นสามผมไม่ล่วงอ่ะมาดิอย่าพึ่งอย่าสวนกลับอย่าพึ่งอย่าสวนกลับมาไอ้เหี้ยอย่าสะสม damage ดิเออเออเอาแต่ผมก็ล่วงไปตามระเบียบครับมาฮะมาเลยก็ก็เข้ามาให้หมดดิก็เข้ามาให้หมด มาดิก็เข้ามาให้หมดถึงตัวหรือเปล่าล่ะถึงตัวหรือเปล่าแค่นั้นแหละถึงตัวหรือเปล่า ถึงตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถึงตัวหรือเปล่าล่ะ หน้าหลังก็เจอแต่ตีน ส้นตีนทั้งนั้นน่ะ ส้นไอ้เหี้ยมาไงวะ อ้ายเอ้ยแม่งไม่ตายแม่งหลบดีจัดนินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผมแน่เดี๋ยวโดนผมแน่เดี๋ยวโดนแน่ตามเป็นขบวนเลยเหรอตามเป็นขบวนไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวจะกูวิ่งได้มึงโดนแน่นี่ไงเย้ย เออมันก็ตายเหมือนกันนะวะ เอาแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะก็เดือดจัดเลยเดือดจัดเลยนะครับวันนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ โอเคก็กดเลือดต่อเลย อ่ะผมมี skill วิ่งแล้วด้วยมา ผมมี skill วิ่งแล้วด้วยมา แสงท่วมก็ล่วงได้นะ แสงท่วมก็ล่วงได้ห้าพันยังไม่ล่วงขออีกดอกหนึ่งลูกพี่หมื่นหนึ่งยังไม่ล่วงขออีกดอกหนึ่งวูบไปเลยครับวูบไปเลยครับนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอนินแล้วมึงมานี่มึงมานี่ นี่ไงสองหมื่นเก้าตัวหนึ่งครับไปอีกตัวหนึ่งโดนเก็บไปแล้วนะครับ มามา มุ่งเลยนะมุ่งมุ่งอะไรกันนักหนาเนี่ย มุ่งเดี๋ยวถอยก่อนตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ไงนี่ไงล่วงไปดิล่วงไปดิ นี่ไงจ่าจ่าจอจอจอเลมอนเหรอจอเลมอน จอเลมอนเหรอล่วงไปครับมา พิษหน่อยดินินเออนินพิษสวยสัตว์เอ้ยแม่งสวนก่อนนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดือดจัดเดือดจัดครับต้องแบบนี้ฮะเล่นต้องแบบนี้ครับ บูกระจายกระเจิงครับนี่ถุงแกงใช่ไหมถุงแกงเหรอล่วงไปก่อนเลยครับก่อนที่จะถึงถุง มานี่แสแสงท่วมกันนะใช่ไหมแสงท่วมแสงท่วมก็ล่วงได้ครับมานี่นี่โอฮาน่าโอฮาน่า จำได้ไอตัวนี้จำได้ ธนูธนูไปไหน สัตว์เอ้ย นี่ไงเฮียธนูล่วงไปก่อนดิ โอ้ยตามกันเยอะจังวะนี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกู เดี๋ยวมึงโดนกูเออล่วงไปแล้วมึงโดนกูตัวนึงแล้วตามกันมาเป็นขบวนอ่ะล่วงไปตัวนึงแล้วมาดิ นี่ไงสัตว์มาดิกูบอกกันนะอย่าให้เดือดอย่าให้เดือดนะอย่าให้เดือด อย่าให้เดือดนะล่วงไปให้หมดครับมา บอกแล้วนะครับว่าอย่าอย่าให้เดือดอย่าให้เดือดตามกันนะใช่ไหมถุงแกงเหรอถุงแกงเหรอไม่ได้เดินหรอก ถุงแกงอย่าเพิ่งสะสม damage เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นบ้านเขาเลย บูบ้านเขาเลยมาดิมามาตามลุมไอสัตว์เอ้ยนูแม่งอยู่หลัง นี่ไงมาดิสัตว์เอ้ยตีนบ้านไม่น่าเข้ามาเลยเหี้ย ไม่เป็นไรครับโคตรเดือดเลยวันนี้นะครับก็ต้องเล่นแบบนี้แหละนะครับสนุก อ่ะกดป่าเลือดเพิ่มนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เลือดมันหมดนะ อ่ะลุยต่อครับลุยต่อ เน้นแรงนะครับเน้นเน้นลูกบ้านะ ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับวันนี้คอมอาจจะแหลกหน่อยนะ พิษอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยหนูหนูนินนี่หว่านินนี่หว่า พิษได้พิษดีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะไอสัตว์เอ้ยกูตายไหมเนี่ย นี่ไงไปโดนหมออีกเอ้ย นี่ไงแต่ล่วงไปดินี่ไง ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ตามกันมาก็เบื่อเลยนี่เหมือนเหมือนโกรธแค้นเคืองกันมาแต่ชาติปางก่อน โกรธแค้นเคืองอะไรกันนักหนาเนี่ย โกรธแค้นเคืองอะไรกันนักหนาสัตว์มาดิเหี้ยตะท้อนนะท่องเที่ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่สัตว์โคตรเดือดเลย มาดิก็มาดิครับสู้นะไม่ใช่ผมไม่สู้นะครับ เยอะแค่ไหนก็สู้นะครับ โอเค อ่ะลุยต่อครับ อ่ะข้างพอดีมาน้ำตาลแดงเหรอ น้ำตาลแดงแหมมาถึงเห็นกูก่อนเลยนะมึง ผิดตัวเย้ย โอ้มาดิมาดิวิ่งรอบบอมาดิสัตว์ นี่ไงนี่ไงโอ้ยวิ่งกันมา หมื่นสี่กูไม่ล่วงเว้ยหมื่นสี่อย่าเพิ่งล่วงนะลูกพ่อขอสักตัวเออล่วงสองตัวครับเหลือน้ำตาลแดงมาดิ น้ำตาลแดงเหรอ เออกลางแล้ว นี่อย่าสะสม damage ดิอย่าอย่าสวนมาอย่าสวนมา อย่าสวนมาไอ้สัตว์เอ้ยมึงอะไรกูวะ เหมือนโกรธแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็มาดิผมก็สู้มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ นี่ไงล่วงไปดิเอาไม่ได้ก็ต้องล่วงครับตามระเบียบ มุ่งเขาเรียกว่าสายมุ่งมาอีกแล้วสายมุ่งกู ไอ้น้ำตาแดงพ่อก่อนเยอะเออล่วงไปดินี่นี่โดนตัวนี้เนี่ยช่วยก่อนช่วยก่อนอ่ะล่วงไปก่อนแล้วครับมาสิลำดับที่หนึ่งเหรอนี่นี่จีจีฮอมจีจีฮอมจังจี จีฮอมจังอ่ะยืนนิ่งๆอย่างนี้เสร็จดิยืนนิ่งๆอย่างนี้เสร็จดิครับอ่ะจบครับโอ้โหโคตรเอาอ่ะวันเนี้ย นะครับโคตรเดือดเลยนะครับ โอ้โหเกือบเกือบแย่เหมือนกันนะเกือบแย่เหมือนกันนะครับนะ เอาเรื่องเอาเรื่องครับโคตรมันนะครับ วันนี้ก็สุดจัดเลย อ่ะโอเค วอเซียนหนึ่ง ต้นแรกๆอาจจะดูแหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่า เหมือนตัวสแกนไวรัสมันขึ้นมานะครับ ก็นะถ้าเป็นเวลาวันวอเนี่ยนะครับ ผมจะลงอาทิตย์หนึ่งผมจะลงคลิปวอให้ประมาณคลิปสองคลิปนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสาระในเกมโยกังซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าวันนี้พูดจาไม่ดีหรือใส่อารมณ์เกินไปเนี่ยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนทุกท่านเลย ยังไงก็ถ้าชื่นชอบฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door.